นี้อยู่ที่จีนอากาศก็สิบกว่าองศานะแต่ก็ไม่ได้หนาวขนาดนั้นเพราะงานด่วนงานไฟไหม้นะคะ ก่อนปิดตรุษจีนงานนี้จะต้องเรียบร้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยบินด่วนมาที่จีนตั้งแต่เมื่อวานละอาทิตย์หน้านะคะ ก็จะบินไปฮ่องกงอีก จนเพื่อนอะแซวว่าแบบว่า เธอถ้าเกิดเธอเกษียณจากจากธุรกิจเธอเมื่อไหร่แล้วนะเธอไปสมัครเป็นแอร์ได้แล้วนะเธอบินบ่อยเกิน สมัยแบบบินแรก ๆ เรารู้สึกว่า เฮ้ยดีอ่ะได้บินบ่อยเราชอบเราอยากบินฟ้าจะบินนู่นนี่นั่น แต่พอถึงจุดจุดหนึ่งมาขอบอกเลยว่าเหนื่อยกับการบินมาก เพราะว่าเราอยากอยู่บ้านขึ้นเครื่องบินเป็นว่าเล่นนะทุกคนตั้งแต่เมื่อก่อนอ่ะเป็นคนมีความทรงจำเครื่องบินลำใหญ่นะคะ จะแบบตกหลุมอากาศน้อยหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าเคยนั่งเครื่องบินลำเล็กมากๆนะคะ ที่เป็นใบพัดแล้วมันตกหลุมจนเหมือนแบบกรี๊ดกันทั้งลำอ่ะแล้วเรารู้สึกว่าแบบมันเป็นความทรงจำที่น่ากลัว เครื่องบินลำเล็กของจีนนะก็คือแบบคือถ้าจะตกหลุมอากาศจะลำใหญ่ลำเล็กมันก็ตกหมดอะทุกคนเข้าใจ แต่เราก็คือแบบว่าไม่เป็นไรค่ะลำเล็กแต่นั่งสบายอาหารการกินดีการบริการดีสะอาดสะอ้าน อันนี้ happy แล้วก็ที่สำคัญคือนั่งเราไม่หูอื้อนะคะ เพราะการสายการบินบางบางสายการบินเนี่ยนั่งแล้วหูอื้อหูอื้อแบบทรมานสุดๆ แล้วก็อาพูดเรื่องสายการบินนับตั้งแต่นั้นอะทุกคนพอมาขึ้นลำเล็กนะ เรารู้สึกว่าเราประหยัดเงินไปได้ด้วยนะคะ ปกติเราก็จะนั่งแบบต้องการบินไทยอันดับที่หนึ่งเลยนะนู่นนี่นั่นแต่ว่าพอตอนหลังพอเราเริ่มเปลี่ยน mindset เรานั่งสายการบินจีนเราประหยัดค่าเดินทางไปครึ่งนึงแล้วแบบเราไม่เป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกว่ะปกติอะจะต้องมากับทีมงานหลายคน แต่รอบนี้คือมากันสองคนวีซ่าอะไรก็ทำไม่ทันทุกคน แต่ว่าโชคดีที่อามีบัตรนักธุรกิจนะ ก็คือสามารถ fly หรือบินเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ไม่ต้องทำวีซ่า ไปกินข้าวตอนเก้าโมงแล้วก็เก้าโมงครึ่งเดี๋ยวจะเดินทางไปที่โรงงานเลยทุกคนวันนี้ รู้สึกว่าถึงงานจะยุ่งงานจะหนักนะ แต่สิ่งหนึ่งต่อให้ไม่อยากเดินทางนะทุกคนแต่ในเมื่อมันเป็นงานหรือว่ามันเป็นเป้าหมายที่เราจะทำอ่ะเราก็ active ทั้งหมดนะคะ เราก็ทำได้เราเต็มที่กับทุกอย่าง เพราะว่าเราอยากทำให้มันออกมาดีนะคะมาค่ะล่าอันนี้เบอร์หนึ่งศูนย์สี่นะคะอากาสดใส ตึ้งตึ้งกาล่าเบอร์ศูนย์สามจ้ะชอบ เมคอัพไปทำงานวันนี้อึ๊บลุกก่อนนะคะ นี่นะทุกคนใกล้เวลาแล้วค่ะ